กลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่ออกมาเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันทำให้เราต้องโฟกัสครับว่างบไตรมาสที่1ของกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยทุนมีความแข็งแกร่งเพียงพอไหมหลังการเลือกตั้งตลาดหุ้นไทยน่าจะตอบรับในเชิงบวกนะครับ ใช่
ทีนี้คุณลองครับถ้าถามคุณลองต่อว่าแล้วการฟื้นตัวของ
ครับ
SET INDEX รอบนี้ จะเป็นการฟื้นตัวในลักษณะไหนครับคุณลอง
ครับผม ก็เราเล็งในรูปแบบของ V shape นะครับเอาไว้ก็จะมองเป้าเนี่ยแถวๆบริเวณ 1,650 นะครับเป็นด่านแรกนะครับเพียงแต่ว่าถ้าใช้ในแง่ของตัว timing แล้วก็ event เพิ่มเติมเนี่ยนะครับ การลงของตัว SET INDEX แล้วก็ความกังวลของ กลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่ออกมาเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันทำให้เราต้องโฟกัสครับว่างบไตรมาสที่1ของกลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยทุนมีความแข็งแกร่งเพียงพอไหม แบงก์ไหนในยุโรปก็ดีในสหรัฐก็ดีเนี่ยยังมีความเสี่ยงในเรื่องของการล้มละลายหรือเปล่าตรงนั้นเนี่ยผมว่าตลาดจะกลับมากังวลอีกครั้งหนึ่งในงบไตรมาสที่1นะครับโดยเฉพาะหลังสงกรานต์นะครับตรงนั้นเนี่ยจะกลับมาโฟกัสในเรื่องของกลุ่มธนาคารพาณิชย์กันแบบ ลึกๆแล้วก็แบบเข้มข้นเลยว่าทุนจะรองรับการไถ่ถอนเพียงพอหรือเปล่าแล้วก็ในเรื่องของตราสารที่ถืออยู่เนี่ยอาจจะต้องรับเรื่องของผลขาดทุนเพิ่มเติมไหมตรงนั้นเนี่ยจะเป็นจุดที่ต้องกลับมาโฟกัสครับพอผ่าน step นั้นไปแล้วเนี่ยนะครับบ้านเราก็จะตรงกับในเรื่องของการเลือกตั้งนะครับซึ่งผมคิดว่า หลังการเลือกตั้งตลาดหุ้นไทยน่าจะตอบรับในเชิงบวกนะครับเพราะว่าดูจากปัจจัยต่างๆแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของเรียกว่าอารมณ์แล้วก็บรรยากาศเนี่ยนะครับผมคิดว่าเรื่องของการเปลี่ยนขั้วหรือว่าการปรับในเรื่องของนโยบายเนี่ยนะครับให้มีความยืดหยุ่นทางเศรษฐกิจมากขึ้นเนี่ยน่าจะหนุนให้ตลาดหุ้นเนี่ยมันมีโอกาสที่จะขึ้นต่อหลังจากเลือกตั้งด้วยซ้ำครับผม
ครับรูปแบบการฟื้นตัวคุณรองบอกว่าน่าจะลงแรงขึ้นเร็วเป็นแบบ V shape นะ
ครับ
คุณรองบอกว่าจุดที่เปรียบเสมือนเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อจากนี้ไปก็คือช่วงใกล้ๆงบไตรมาสหนึ่งของกลุ่มแบงค์ที่เรากังวลน่ะว่าจะลามมาบ้านเราไหมนะใกล้ๆจะเริ่มออกช่วงนั้นแหละเป็นจุดหัวเลี้ยวหัวต่อก็คือหลังสงกรานต์
ครับ ใช่ ใช่ถูกต้องเลยครับ
นะนั่นแหละหัวเลี้ยวหัวต่อตัวจริงเลยสำหรับ
ครับ
SET INDEX ช่วงใกล้ๆงบไตรมาส
ใช่
1/66 ของกลุ่มแบงค์จะออก Money Plus ออนไลน์ 013 สแกนหุ้นอย่างมั่นใจสร้างกำไรอย่างยั่งยืนเราสแกนหุ้นกันมาแล้ว เรารู้ว่าเราจะสแกนหุ้นอย่างไรเป็นส่วนหนึ่งในการให้ได้หุ้นในเบื้องต้นเพื่อนำไปกลั่นกรองต่อทั้งใช้สูตรสแกนทั้งได้หุ้นเด่นจากที่ต่างๆเนี่ยได้มาแล้วอย่าเพิ่งเอาไปวางแผนเทรดเลยนะยังนะ ควรจะมีกระบวนการใส่ตะกร้าใส่ตะแกรงกลั่นกรองอีกหลายขั้นเลยผ่าน8ด่านแล้วเอาไปวางแผนการเทรดได้เลยไหมไม่ครับยังครับ เอามากรองอีกขั้นหนึ่งด้วยกระบวนการ back test จาก indicator เสร็จแล้วนะครับ นะมาดูครับเพราะว่าการ screening เนี่ยมันมี scoring ด้วยได้หุ้นมาเป็นปึกเลย ใส่ตะแกรงแล้วล่อนมาเหลือ3ตัว5ตัวเนี่ยมันมีคะแนนออกมาด้วยเราจะได้เลือกว่านะเราควรจะลงทุนหุ้นตัวไหน นะน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนนะจำนวนเงินจำกัดก็ไม่ต้องลงทุกตัว ดูคะแนนที่อันดับ1อันดับ2หรือถ้ามีตังเราก็อาจจะเวทน้ำหนักในการลงตาม scoring ที่ได้หลังจากผ่านขั้นตอนในการสกรีนก็ได้ นะหรือพอได้คะแนนเรียบร้อยแล้วเข้าสู่กระบวนการ backtest แล้วค่อยไปสู่กระบวนการสุดท้ายคือการวางแผนการเทรดเพื่อหาจุดซื้อจุดขายจุด cut นะอันนั้นก็จะเป็นกระบวนการที่นะครบในเบื้องต้นซึ่งเป็นระดับพื้นฐานก่อนที่จะเข้าทำการเทรดหรือเข้าทำการลงทุนในหุ้นนะครับฉะนั้นทั้งศิษย์เก่าศิษย์ใหม่ประสงค์อยากจะเรียนย้อนหลังสามารถติดต่อโดยตรงผ่านทางแอดมินของเราง่ายๆก็คือสแกน QR code หน้าจอนี่แหละครับง่ายที่สุดนะครับ สแกน QR code หน้าจอนะครับอันนี้ง่ายสุดเลย นะง่ายสุดเลยหรือว่าติดต่อโดยตรงผ่านทางนะ LINE ครับ นะพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับสนใจก็สามารถที่จะติดต่อโดยตรงนะกับทางทีมแอดมินได้เลยนะครับ ส่วนท่านที่ถามนะครับหนังสือครับ นะก่อนจะมีล็อตใหม่นะครับต้องบอกว่าล็อตนี้ก็ยังคง น่าสนใจนะครับนะสำหรับ นะโปร 16 นะครับขออนุญาตแนะนำโปรเดียวครับถ้าท่านยังไม่มีทั้ง3เล่ม ก็แนะนำโปรเดียวครับเพราะว่าราคาได้ส่วนลดส่งฟรีและได้รับของที่ระลึกอีก3ชิ้นจากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond ด้วยเจาะลึกเข้าใจง่ายจัดเต็มสายเทคนิค Candlestick Charting เล่มซ้ายเล่มกลาง Chart Pattern และเล่มขวา Elliott Wave Trading นะครับ นะสนใจเชิญนะครับสั่งซื้อหนังสือดีจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ผ่านทาง Money Plus Special ของเราได้นะสแกน QR Code เมื่อสักครู่นี้นะครับแล้วก็ติดต่อโดยตรงกับทางแอดมินได้เลยนะครับ